บักเทิดเอามาได้เลยคือบักเทิดมาบอกมาเข้าเรื่องมาเข้าเรื่องเลย
ฮะ ไปใส่ก็แต่งตัวพี่ลึกแท้นี่
ไปแข่งกันกับนางกึกเลย
อันนี้ได้
เลย
มามาหันหน้ามาการกินอันนี้นะในคอยเบิ้งก่อนนี่
กินโลด
มะขามนะ บอกข่อยญาติเบื่อข่อยหักยากแห้งนี่
บอ ไอเธอเราบ่เบื่อเลย
ไอ้เธอกินได้หรือวะนี่ บ่ได้ใส่หยังบ่ บ่บ่
มีแต่ยากันพี่ปอบเคยใส่ไอ
ยื้อไอ้
เอาเขาจะเป็นปอบเจ้าก็ไม่ต้องกินจังไหนจะตาย
เดี๋ยวนะเจ้าเอาลองกินหนึ่งคอยเบิ่งกันคำหนึ่ง
มา
นี่เขาได้ถุงมานี่นะ
มานะเอ้ยยาสูบนะยังไงนะ
สบาย
งามเนาะเบิ้งเขาใหญ่
สบาย
เฮ้ยใบไม่ได้ใบยันเปื่อนยดเลยนี่ เข้าใบนี่
นะ
บ่มีเงิน
โยกัดยังบ่ทันมีแล้วเนาะ
หายมีแต่ทงละลาวมีเงิน มา
กลับมาเห็นได้อย่างหูจัก
ไฟก่อน ก็ไฟคอยช่องอันมื้อเช้านี่
มีพลังวะ
มาขอจะไปให้กูกินน้ำ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ อ้าวพี่น้องเอ้ยโอ้ย เปิดภาพขึ้นก็อยู่เพื่อนชาวใบมานี่ก็ ฮะสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและหักแพงเบิดสุขคนพี่น้องเอ้ย
หมดสุขูสุคนเด้อพี่น้อง
เบิดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเนาะมานี่ก็มา
มากินส้มน้ำกันนี่ค่อยก้อยแจ่วหวานนี่
หาสาวใบพี่น้องเอ้ย ก็พอดีว่ามาแต่ไปหาลุงหมอพี่น้องเอ้ยไปหาท่านหมอแหละไปเยี่ยมเบิ่ง
บ่ต้องมาเสือกบักนาดา
ก็เลยบ่ได้มานะหมู่ว่าหมู่มาพี่แล้วบ่ได้มาฮอดพี่แล้วบ่เห็นหมู่โทรถามเพิ่นเพิ่นว่าไปหาบ่าวผู้พี่น้องเอ้ย ก็เลยมาถ่ายสบายท่าทีมงานก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ฝากพี่น้องเอฟซีเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้แน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อึดประมองไฟผูกอยู่พุ่นก็มี
เฮาจังสีมีรายได้เล็กๆน้อยๆพี่น้องไอ้สิ้นเดือนมาก็ ค่าใช้จ่ายกันหลายพี่น้องไอ้รถก็ค่าเดี๋ยวนี้สเตอร์เบิด
ไอ้มีวีไหม
เร่งแห้งบ่ได้พี่น้องเร่งแล้วมันรูดโอ้
ไอ้บ้าน มีบวี
ถ้ารอสิ้นเดือนจังสีอันนั้นนี่ก็ได้ค่อยบ่ได้มีพี่ไอ้เทิดไปใช้
คอยถามวีน่ะ
ฮะ
เราสิไปหยอกเมียกึกเล่าเฮ้ยเมียกึกเรามาหาเลยเมียสแปว
ไปหยอกเมียเกิกแล้วตัดผมสั้นแล้วได้พี่น้องหันดิบ้านะ <laughs> เนาะ โอ้ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ย สิเล่าให้ฟังอีก ครั้ง ว่านี่ได้กระเป๋าใหม่ พายลองมือแรกได้นี่พี่น้องเอ้ย เป็นไดพี่น้องเป็นได ดูดีบ่ สบายอยากได้น้ำเด้อฮะให้นะได้เพิ่น เป่ากระตุ้นไปก็ได้ล่ะสบายนะพี่น้องเอ้ย
มือนี่คอยเป็นนางร้ายไฟแดงไปตบลิ้นอีกึกเด้อ
ไป บ่ต้องว่าวลายอย่าห้างพี่น้องไปทักทายเบิ่งก่อน
ขออนุนำโตได้เด้อ
เด้พี่น้องเอ้ยฮะ เนาะ ไอ้เทิดชวนขี้ดินทางนะ เพิ่นสิชวนไปใส่เนาะ อ่าต่อไปเข้าไปทักทายสาวใบเพิ่นกันเลย เฮาก็เฮ็ดแล้วหัวเฮ็ดซ่านหลายอันหลายอย่างแล้วก็สิได้ อ่าปาระยะห่างหาซอยเหลือทางอื่นน้ำบาทเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจุดนี้ก็ ปล่อยให้เพิ่นหากินเองสักครั้งบ้าง ว่ามานี่เขามาเยี่ยมเบิ่งอาการเพิ่นเบิ่งก่อน เพิ่นไปเที่ยวทางใดแล้วบ่หรือว่าจังใด หาสบาย สบายดี
โอ้ยโซนมแหละ
<laughs> สบายดีจับเจือนั่นกว่าเจ้าก็ได้
สบายดี
เอาตัวเฮ็ดกินหยังแต่งตัวสิไปใส่อันนี้
โอ้ยลงเกิบแล้วบัดนี้
โอ้ได้เกิบคู่เกิบคือกันแท้นี่เอามาได้ใส่อันนี้
ด้วย
ฮะ
คอยเอามาแต่นั่น
ว้าตัว ในเครื่องแต่งหน้าแต่งตาเอามาใส่มะขามน้อย
ด้วย
แล้วอัน ทับหมากอินทรีนี่ทับเป็นหยังอันนี้
ทับกิน
ครับกินในมันซื่อๆนี่บ่
ด้วย
โอ้โตโตโตเอ้า ไอ้เทิดยูหินมาไว้ซื่อนี่บ่ โอ้สบายดี เออแดดก็บ่ได้พักผ่อนบ่ได้นี่ หากันลุกมาอยู่นี่บ่ อืมเป็นไงมันนี่ไผเข้ามาแล้วบ่
บ่
หาเห็นค่อยผู้นำอิฐ โอ้ โดยโดย ฮะนั่งสำเมื่อยกันพี่น้องสบาย
ด้วย
เฮ็ดกินหยังช่วยไอ้เทิดกินมานี่
คอยนะ
แม่น
ใส่ตางคอยครั้งหนึ่งละหายเลย
อ๋อแต่กอยแก้วหยังอันนี้
คอยก้อยแก้วคอยมามาตินาถึงกิโลตามสบายเลยครับ
หืม กินแน่ใดยันเจ้าใส่สารหนู
เบื่อ
เว้าลีแล้ว
ก็ไม่ได้ใช้
มากินให้คอยเบิ่งก่อนคำหนึ่ง
กินเลยกินเลย
คัน คันเจ้าบ่เบื่อคอยจะกินมามามา
บอ
เออ
มาใส่แล้วบ่ตางคอยนี่
เอา ได้กระปูน้อยห้อง
เลย
มามาเห็นได้กินกระปูน้อย พี่น้อง เพิ่นไปเอามาเลยใช่ไปไป
พอแพทย์น้อยมาแล้วบ่ถ้าขอเงินนะพอแพทย์มาซื้อขนมก่อน
เอาเงินให้แล้วผัดไปแต่
ก่อนจะไปกินน้ำกระท่อมอยู่นี่นะ
มันน่ะแห้งเว้าเลอะเทอะบาดนะ
กินน้ำกระท่อมอยู่ในเฮือนเขา ไอ้ต่อ
ไปแจ้งตำรวจจับแล้วว่าแบบ
เบื่อจับเขาก็จับเบิดแล้วน้ำกระท่อม <laughs> จับเบิด
จับเบิดได อืม เขาบ่ได้จ้องอย่างคนได้ กันได้จับแล้วนะ เขาสิบอกเจ้าให้เด้อ
โดย
ใช้ผูกแขนนะเจ้านะเดี๋ยวนี้ครูผูกให้คอยจะได้
คอยกันยาคูเอ้ยคอยไม่ออกผูกให้
เอาเกิบลงจากเตียงนี่ มานะ
เกิมยาคูได้น่ะ
นั่นแหละจังหวะนะ
เจ้าความเซยยาคูเนาะไม่เห็นว่า
เฮ็ดกินยังช่วยเทิดกินก็มานี่
ถ่ายรูปให้เขาเนี่ย
ให้นั่งก้อนสิถ่ายรูปให้นี่ นั่งลง ปอแต่ซ้ำนางเอกดาราฮอลลีวูดบ่านี่ ซ้ำนางลำ <laughs>
บักเทิดเอามาได้เลยคือบักเทิดมาบอกมาเข้าเรื่องมาเข้าเรื่องเลย
ฮะ ไปใส่ก็แต่งตัวพี่ลึกแท้นี่
ไปแข่งกันกับนางกึกเลย
อันนี้ได้
เลย
มามาหันหน้ามาการกินอันนี้นะในคอยเบิ้งก่อนนี่
กินโลด
มะขามนะ บอกคอยญาติเบื่อคอยหักยากแห้งนี่
บอ ไอเธอเราบ่เบื่อเลย
ไอ้เทิดกินได้หรือวะนี่ บ่ได้ใช่ยังบ่
มีแต่ยากันพี่ปอบเข้าใจไอ
ยื้อไอ้
เอาเขาจะเป็นปอบเจ้าก็ไม่ต้องกินจังเลยจะตาย
เดี๋ยวนะเจ้าเอาลองกินคอยเบิ้งก่อนคำหนึ่ง
มา
งั้นเจ้าใส่ คอยกินนั่นนี่ใช่พริกดิบวะ
มาเขายืมในถุงมือเจ้าเขาไปอีก
อย่าไปเอาได้ เอาเสื้อคอยไปแล้วคอยได้ใช้เสื้อตัวเดียวบัดนี้ยังอัน เสื้อแขนยาวมีแต่เสื้อแขนสั้นแล้วคอยบัดนี้ เอาเสื้อคอยไปละ
นี่ อีนางเอกละออกรุ่นใหม่บักเทศมึงเบิ่งเด้อ ฮะ
อืมขึ้นมา
อันนี้ควายก็ได้ห้าเซนเมื่อวานนี้ควายได้สามเซนอันนี้มาอีกสองเซน
มาให้เทิดมา เอาไหมเอามาขามไปล้างอีกไง มากินก็มาเทิดเนี่ย
นี่คนคนแต่งตัวมาดีเว้ย
รอปะ เทิดนะ
ตึงน้องมาดีแต่กูก็มีหัวใจเหรอ
เป็นอะไรคืออารมณ์แบบนี้มาเนี่ย
แล้วเอาขาไปล่างไหนเลย
ขามไปล้างให้มันถืออันเครื่องสำอางเนาะ
อืม
ขี้ไล่เนาะ ไอ้ลิสาอะไร เจ้าอย่า
เดี๋ยวตัดกันเอ้ยย่อม
ก็คือไปเปลี่ยนสุดก่อน <laughs> บ่ใส่แล้วสุดนี่
เนื้อ เพิ่นเป็นหยังมันเนี่ยอารมณ์ดีแต่งตัวแฮะ
มึงเลิก ก็เปลี่ยนสุดจังนั้นนี่ เออไปเปลี่ยนสุดอยู่ห้องน้ำกัน
อืมแพงแพงเนาะ บ่ล่างข้ามไม่กินก็บ่ได้ เป็นไง คือกับแป้งน้ำแดงไม่ใช่ปนกัน เนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังสู่เจ้ากินมื้อนี้
ฉีดไหม
กินข้าวกับหยังจ้ะ กินกับข้าวกับหยังจ้ะ
ต้มไข่
ต้มไข่ อืมปลาแดกโตกินตอน
จะเบิ้งดูข้างนอกผักผักอันนี้คอยนี่ออกผักละลายหนึ่ง
ล่างกระปูเนาะ เจ้าเคยกินบ่
อืม
กระปูน้อยห่อผักแห้ง ขามคุยนี่ เคยบ่
คือตำ ตำจะกันอะไร
ก้อยปลาแดกพี่น้องมาเด้อลืมเอิ้น เอฟ ซี กินน้ำกันนี่ขามน้อย เป็นได้มันนี่เพื่อนบ่ทันได้ไปอาละวาดทางใดบ่ อยู่เพื่อน อืม ถามเพื่อนก็ดีขึ้นแล้วค่ะ บอกให้เราเก็บ ถุงยางขี้เหงื่อขยะอ่ะโฮมกันละจูดแน่เอากันละ เป็นได้หกสะใจ ผมมาถ่ายเบิ่งหมูงามเป็นให้ บอกแล้วนำเด้อ
บอกก็ได้แต่บอกแล้ว
เฮ้ยว่านั้น
นี่
อืม
ไปกันได้
ทำเก็บเอง
แต่งตัวสิไปละ
ไปแข่งกับสาวบักเถิดกัน
จะมีผู้สาวว่าเดี๋ยวนี้
เถิดสาว
มามานั่งไกลไอ้เทิดดูสิถ่ายรูปมาเนี่ย
นอกใจเลย บ่ บ่จำเป็น
อืม ทำนางเอกดาราบ่านะ โย่ตามกล้องไว้ได้
บ่ตาม มีแต่คอยเสียเอาใส่นี่แล้วนี่ นี่
ลงในถุงมือน่ะ
เอาส่งมือจ่าจังหน่อยเขาไอต่อสิลักเอา
อย่าไปเลย
เอาคอยสิไปนิบในกัน เนียบในกัน กันบอกมันมางาม
ไปเห็นยังเนาะ ถึงบ่มานะ
มา ใส่
ขอโทษบอกกับพ่อลูกแพทย์ซื้อขนมเข้ามาจ้ะ ก็บอกว่าลิ หัวนักนะ
ไปเอาน้ำท่อมมากินเลยเด้อ
<laughs>
เนาะ
บอ
อ่ะ
ไอ้เจ้าไหนเจ้าไหนกูไปเอง
ไปโหลดไปหยอกผู้สาวมึงนะนี่สำนีนะเหยียบทิม เฮ้ย
อืมไอ้ก่อยนี่
คอยนี่ไอ้
บ่ใช่มันบักพริก
เฮ้ย
เรียกพี่เป็นกระตาหล่นนะ
ได้มะขามมาใช้ค่ะ
ในบ้าน
อืม ผักอะไรเนี่ย พริกพริกก็เอาแบบนี้เลยบ่ได้เนี่ย อืม
เฮ้ยได้ใส่พระก่อนบ่เห็นเลย พระมาที่บ้านสว่างนะหายเลยนะ หายแล้วตายโลก
หมักพริกว่างเจ้าปลูกไว้ว่าเป็นลายหรือเปล่าเนี่ยเนาะอยู่หน้าลุงเงินนะ
อืม
สมมติขี่รถเมื่อ รถถีบมาเก็บเอาเทื่อปะ
อืม
ไก่เขาเนาะ ก็ปลาแดกโตเนี่ย
อืม
กินได้บ่นี่บ่โตกันไร เพชรพร้อม
ดีครับ
อืม
เอาน้ำส้มอีกป่ะเฮ้ย
เออ
คอยสิไปเอาให้เด้อ
ใครสิมี
<laughs> มึงอย่าปลอมตัวไปนะกูนะบักเถิดกูให้มึงนะ
ไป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 มันสิเบิดหา
<laughs> กูเห็นกูให้มึงโลด <laughs> ไปกัน
อืม
มาตามดอกเฮาก็เห็นอยู่
เป็นไดคืออารมณ์ดีแท้สบายมาเนี่ย
อิ อารมณ์ดีเห็นผู้สาวเถอะ
ไอ้เทิดอันจัดการบ่
ก็เมื่อคืนนี้ทุกคนนอนไทยนอนมัน
มาไว้เด้อ
เอาหมากนี่ก็กินเป็นบ่เลยนะ
เป็นแล้ว
บ่ได้อัน ต้มได้ยังครับกินเลย
อืม ไปไปไป
แว่นใหญ่ค่อย
เครื่องตำบักหุ่งมีบ่มาเนี่ย
อืม
โทรพอลูกแพรกินตำบักหุ่งน้ำเนี่ย บ่าวผู้เจ้าหูจักบ่บ่าวผู้
พูดซะ
ผู้ ว่าอยู่เถียงนาอยู่
เอามาแว่นใหญ่ค่อยน่ะ
พุ่นนะ อยู่อัน อยู่บ้านอันตรงทุ่งอะนะ
เอามาไหม แว่นใหญ่ค่อยให้นี่เชื่อง
เออรู้จัก
น้องเจ้าบ่ เป็นน้องไว้จ้ะ
บ่ เห็นแว่นค่อยบ่
เคยเคยรู้จักกัน
อืม
อืมมึงอยู่นี่เอง
ยัง ส้ม อืม อืม เอาไปอย่าพาไป อย่าบ่วงไงเนี่ย
บวงละ
อืม เป็นมันคุยบ่ได้ตอนนั้นเทื่อนี่
บวงยังมีแต่กินชายมา
จะล้างแล้ว
กระซ้ำฮะ
บวงค่ำได้บวงแคบค่ำเลยนี่
นะ ลืมยังโอ้ย
คอยลืมแหวนเห็นแหวนคอยบะ แหวนนายใหญ่ ไอ้เธอเชื่องไอ้นี่เชื่อง
ดูกระติกก็มีกระปู
เด้
ใส่กระติกน้ำมันก็ข้าวแล้วใส่น้ำกินผัก
ก็ขีดนะ
ครีมพอยังเหลืออันหนึ่งอยู่นี่
ครีมมาใส่
โลสัน
ไอ้สบายเด้บอกให้ล้างบ่ล้าง ร่วงก็ได้
ว่าอย่าสูบนะเขาจะสูบแล้วเขาจะไปเอาน้ำกระท่อมนี่มา เจ้าจะเสือก
ไปก่อนนะ
มานะจะสูบคนนะค่อยให้เจ้าได้ มา ไว้
เมื่อไหร่คอยได้ถุงมานี่นะ
มานะเฮ้ยอย่าสูบนะเดี๋ยวให้นะ
สบาย
งามเนาะเบิ้งเขาจะ
อย่าบายอย่าบาย
เฮ้ยใบไม่ได้ใบยันเปื้อนยดเลยนี่เข้าใบนี่ บ่มีเงิน
โยกัดยังบ่ทันมีแล้วเนาะ
หายมีแต่ทงละลาวมีเงิน มาก็ไฟคอยนะ
สบายได้จังหูจัก
ก็ไฟคอยช่องอันมื้อเช้านี่
มีพลังวะ
มาเขาจะไปให้กูกินน้ำ ให้มันปากเป็น ว่ามันปากบ่เป็น
ลืมเจ้าแต่เช้ากึกบ่เลยเนี่ย อืม
มาไว้ได้ มาไว้ได้
อ้าวแบบนี้มึงตีโอ้ยกึกอยู่พูดไปได้ไหมไปเอาน่ะ
เฮ็ดเฮ็ดแถว ย่ำเขานี่นะมัน
จนกูไปหนึ่ง เส้นเลยกึกฮะ
เอาดูแล้ว
อืมคู่อีก
เอาไปเข้ามาไว้ได้
อ้าวมึงอย่ายิ้ม <laughs> มึงเอาไอ้กึกกูเอาพอน้องแพทเอา
อืม คนแพ้แล้วมีมีเมียแล้วเนาะ
<laughs> มึงเอาเลย ไม่มีไอ้กึกมันก็มีผัวอะไร แหม
อืม มักพ่อลูกแพทย์บ่เดี๋ยวนี้
เลย
บัดละมาเขาจะบอกให้เด้อ
เลย
เฮ็ดแถวเด้อเลยย่ำเขาเนี่ยแก้เฮ็ดปะ ย่ำสิ่งเบิดหลายหน่วย นะการไหนเนี่ยมันนึง โอ้ ทีมงานบ่มีแนวมากินซุ่มแซ่อีกบ่มื้อนี้เนาะ เริ่มอยากลาบงัวอีกแล้วได้เนี่ยเจ้าบ่ได้อยากวะ
อยากแล้ว
อยากอีกแล้ว <laughs> มักลาบงัวไอ้เธอเนี่ยเนาะ
<laughs>
มักบ่
นี่เราหมกผมไปแล้ว
เมื่อ เราแทนมาว่าบ่คมจักนี้เห็นไหม
อืม
ลืมบีปลอมเลยเนาะ
อืม
มันบ่ขม ต้องเอาขมๆลาบงัวเนาะ เอาแบบอำล่ำแล้วนะ
อืม
มันเข้าท่า อืม มันเป็นรสชาติอะไรนะ
อืม อืม
แบบมากระเทศใช่ปะ ที่มึงแหน่คอยจะได้ เดี๋ยวเมื่อคอย เอามากินกับนี้เลย น้อย มันกาบมันหยาบเนาะ อืม ผักเนาะ
<laughs>
<laughs>
มันแก่แล้ว
มาบุทันทีมงานมาเนี่ย
อืม
ข้าไป
อืมก็จะไปไหนฮะ
ค่อยเข้าไปที่โน่ไปหาลุงหมอ ไปเบิ่งเรียกเลยถึงหน่อยนึงเลยมาพี่ ชา เจ้าไปหาบาผู้ป่ะเนี่ยไปมาแล้วขอโทษถามว่าอยู่เพื่อนบาผู้
อืม
เป็นอะไร อืม เฮ็ดกินน้ำก่อน เจ้าบนบัวอัน นั่นเนาะ ไปเอาน้ำมากินก่อนเด้อ
อืม
กินได้เถิด พามิลิ คืออย่ามาพายนี่
<laughs> เออ
ฮะ
คือแล้ว
<laughs> มันใหม่เนาะ
อืม
คักละได้ทงชั่วโมงละ
อืม
เราเห็นแต่หมูพายเนาะ
อืม
มาจอดข้างหลัง กินได้คำอยากน้ำเยอะ อ่ะ อยากยังกินได้ เย็นข้างกินได้กว่ามาแต่เฮือนนั่นนี่ อ่ะพี่น้องเอ้ย สั้นกับคลิปนี้สิ บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องจะได้ขอ จบคลิปซะก่อนพี่น้องเอ้ยเอ้ยใบกะลาวจักไปยัง <sighs> เพิ่นแต่งตัวหน้าขาวอารมณ์ก็ดีพี่น้องเอ้ย คันเข้ามาเห็นแบบนี้ก็ สิบ่ซีเรียสบ่อยากให้ปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็อยู่สองผัวเมียแบบอ้อมๆแอมๆมานะเฮาจอบเข้ามาก็ได้พี่น้องแบบ ถือว่าจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นนี่ สำเร็จ ผลสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าแบบว่า บ่สูญเปล่าเห็นแบบนี้ มีแต่ว่าเฮาสิ อัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังแน่ต่อไปพักมีที่ซ้อมเพิ่นก็ว่านแล้วบ่มีแต่ว่า รอเบิ่งตอนต่อไปสิเป็นจังใดก็ได้พี่น้องเอ้ย ทางสบายก็ คือสิถ้าเฮาเพิ่นบ่มีเงินหลายเพิ่นสติเพิ่นกลับมาเพิ่นก็อาจสิ บ่อาละวาดบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง อะจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นที่เพิ่น ซอยไอ้เทิดแล้วก็ สบายให้มีมื้อนี้ได้ แม่นชั้นนะจักสิอยู่จังใดกินจังใดเนาะไอ้เทิด
อืม
แม่นชั้นบ่จักนะอยู่หรือว่านี่นะ
จากแล้วเลยแหละ
เอ้าความรู้สึกเจ้าเดี๋ยวนี้นะ ได้อยู่ ห่มเย็นว่างนั่งยินเฮือนนอนที่ที่อยู่ตัวเองนี่ความรู้สึกนี่ไปนี่ย่าอายหมู่แน่หรอบ่ ฮะ ดีใจแห้งเนาะ <laughs> ครับว่าบ่ได้พี่น้องสรุปแล้วก็ดีใจ โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าจึงพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ